โอ้ตาย ชิปสุดท้ายพร้อมแล้ว
ไม่สวยแล้วไม่สวย
จะถึงจุดนัดพบแล้ว
ดอมเทสกับโรมันโดนแล้วนายอยู่ไหน
ตามมาข้างหลังนายเนี่ย
วิ่งตามแผน เดี๋ยวฉันไปทางสำรองเอง ตามดูชออยู่มันหักเลี้ยวมาทางซ้ายมาขวาแล้ว โตหักซ้ายเลย เบสขอแรงหน่อย
เดี๋ยวจัดให้
เลดี้ มาขับที
เลดี้
น่าจะจบที่บราซิลแล้วนะ ยังดันมาเจอรถถลาลอยข้ามหัวอย่างกับหนังเจมส์บอนด์ไม่มีผิดเลยไม่ใช่แบบที่เราเคยลุย
แกอย่าตีโพยตีพายเกินเหตุไปนะ มันเกินระดับเช็คกี้ไปถึงสกูปปี้ดูแล้ว ไม่ใช่แบบที่เคยลุย
นี่ถ้าลองโดนยิงเจ็บมาแบบเนี้ย นั่นน่ะเป็นสัญญาณว่าเราควรจะถอนทัพ อย่าดันทุรังไปรนหาที่ ดีนะที่นั่นน่ะไม่ใช่กระหม่อมของฉัน
ไม่หรอกกระหม่อมของแกมันเถอะกว่านั้น
น่ะไม่ใช่กระหม่อมของฉัน
ไม่หรอกกระหม่อมของแกมันเถอะกว่านั้น
เมีย อ๋อก็แบบใช่เลตตี้แน่ แต่เรื่องมันยังซับซ้อนอยู่
เลตตี้ยังไม่ตาย แค่นั้นก็พอแล้ว เรายังมีเขาไบรอัน
เอาเป็นฝากหน่อยก็แล้วกัน หอมแจ็คก่อนนอนแทนให้หน่อย
ขอให้ปลอดภัย
รักคุณนะเมีย เธอเห็นไหมว่าเป็นนาย
เห็นชัดๆเต็มสองตาเลย
เลตตี้คนเดิมอาจไม่อยู่แล้วดอม เธออาจมีชีวิตแต่เธอไม่อยู่แล้ว
เราจะต้องไม่ทิ้งคนในครอบครัว ถึงแม้เขาจะทิ้งเรา